สวัสดีค่ะ เพจดังเปิดโปงพฤติกรรมอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมใช้บัญชีใครในการเรี่ยไรเงิน เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 67 เพจสื่อออนไลน์ออนไลน์มีเดีย ได้โพสต์ข้อความระบุว่าใช้ชื่อบัญชีใครในการเรี่ยไรเงิน วงเล็บขอทานออนไลน์ เหตุใดไม่กล้าใช้ชื่อหรือเปิดเผยชื่อจริงตัวเอง คำถาม ชื่อบัญชีเป็นคนแก่อายุ 70 กว่า ใช่หรือไม่ ถ้าจะเรี่ยไรเงินตามกฎหมายต้องเปิดเป็นมูลนิธิ ไม่ควรใช้นามบุคคล โดยในคลิปมีคนถามว่าชื่อบัญชีเป็นชื่อใคร อาจารย์เบียร์บอกว่า ชื่อโคตรพ่อโคตรแม่กูนี่แหละ มันจะชื่อใครล่ะ 100โอนได้ไหม 5 บาทก็โอนได้ เศษสตางค์ในบัญชีก็โอนได้ มึงไม่ต้องมาถามว่าโอนได้ไหม โอนได้ทั้งนั้นแหละ ถ้ามึงอยากจะร่วม มึงร่วมเลย ขอบคุณสยามนิวค่ะ